เลยใช่ไหมคือถ้าแรกเนี่ยอยากได้เป็นแบบยังไงอะ
ใช่ครับ
rate เท่าไหร่อะไรยังไงครับ
พี่ลูกเท่าไหร่อ่ะคืออย่าง1.5 ล้านผมขอสัก2 ล้านได้ไหมอ่ะ
คันที่หนูขับกับฟูเรียต่างกันเยอะไหม
ก็ รถพี่ต้องลองเข้าไปขับก่อนนะครับผมอยากให้พี่ลองขับ
ก็เยอะอยู่ครับ คือ
ที่นู่นผม
ไอคันที่หนูขับอะไอไลน์อะ
ไม่ คือถ้ามีรถก็เอา เอาง่ายๆคือผมเอาอยู่แล้ว
มันแบบไว้เล่นในเมืองแบบเล่น
ครับ ครับ
งั้นเป็นรถกับเงินทั้งหมดที่นู่นเงินเท่าไหร่นะครับ
จุกอะไรเงี้ยจุกจุกอะไรเงี้ยแล้วก็ ถ้าจะแต่งจูนเขาอะก็เล่นได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันอยู่ที่สูตรจูนอะแต่เนี้ยหนูจูนไว้ในเมืองเลี้ยวแบบคม
เงินผมมีอยู่ผมอยากแลกสัก1.5 ล้าน
แลกสักล้านงั้นรถคันหนึ่งกับเงิน1.5 ล้านผมให้ 3 ล้าน
กริบ แต่แรงไม่เท่าฟูเรียครับ ฟูเรีย ฟูเรียแรงกว่าแต่เลี้ยว
เออกำลังจะทักหาลุงเลย
โอเคไหมครับ
แข็งกว่า
เออก็ตอนแรกก็ลุงก็ตามหาดำอยู่ว่าจะมาแลกกับพี่ดำทำไม
อันนี้ก็ไต่ได้อะไรได้
นี่แหละนี่เลย
รถคันนั้นกับเงิน1.5
หมดเลย
ล้านผมให้3 ล้าน
แต่หนูชอบคันนี้มากกว่าฟูเรีย
เอาเลยลุงไปบินไปเทรดไปจบ
อ่าครับผม
โอเคไหม
ได้ครับ โอเคครับ
แล้วมี500 โลยังลุงอ่ะ
ชื่ออะไรครับผมขอบัตรประชาชนหน่อยผมขอบัตรประชาชนหน่อย
ยังเลย ลุงชิ
เอาบัตรให้เขาเอาบัตรใส่ช่องแล้วกดเลข เนี่ยคนเนี้ยมี ไม่ลุงกดไหมมันขึ้นที่ผม
โอเค
นี่แหละที่เจอที่แลนด์
อะไรจะดม
ชินนิ่ง
แต่แล้วแต่แนวอ่ะแต่หนูชอบคันนี้มากกว่า
ผมไม่ได้ ครับ
ให้ฮารุด้วยนะ
แล้วมีอะไรอีกไหมครับนอกจากอันนี้
ให้รู้ด้วย รู้มาแล้วหนู
ไม่จริง
ไอ้จานนมไปไหนวะ
จริงๆผมมีครับ
ตัวทีตัวทีตัวที
ผมมีลูกหนี้อีกประมาณ
ช่วยได้แหละครับ
มือนี้กดมาให้ฮารุเนี่ย
4 ล้านครับแต่ว่าเขา
858
อุ๊ย อ๋อตกใจคิดว่าเน็ตหนูตัด
ช่วยฮารุกับจานมครับ
เห็นพี่อาร์ตบอกจะ nerf พาเลียแล้วนี่คะบอกไม่สนจริงเหรออุ้ยสงสารคนซื้อพาเลียเลยอะเป็นไงหนูว่าบอกกันแล้วใช่ไหมพี่แชท
ไม่ใช่แค่สอง ยังเลือกคนขึ้นต่อไปไม่ได้
ไปปะดูสิ
ชัวร์ก็คือตอนนี้เลือกแค่สองคนนี้อยู่
ไม่ได้หรอกนลิน ฉันแทงนะฉันแทงนะ
ไม้ติดมือไปหน่อย
ผมยังไม่รู้ระบบเลยครับ
ไม่ยุ่งกับกองฉันฉันแทงนะ
เอ้ย
ไปครับไปครับผมไปครับ ไปไม่ไปไม่ได้
น่าจะรอ
ถ้าน้องๆเลือก
เฮ้ยน้ำมันรั่ว
จริงเหรอ
จะไปหมดผมต้องไป
แอบส่งเห็นไหมตอนแรกกระหล่ำอ่ะจะซื้อเห็นปะ ตอนแรกกระหล่ำจะซื้อเป็นไง
ไม่ปล่อยน้อง
ดีหนูห้าม
ๆเขาว่าให้ตามพรุ่งนี้โอเคครับ
ไม่งั้นเลยมึงเอ้ยโดนด่าแบบอีเบนเทนแน่บอกเลย หมูจะบ่นทุกวันเลย
พี่ดำฝากมาบอกว่ามาพรุ่งนี้ครับเน็ตเขาดับยาว
ผมก็ว่าละ
อ๋อครับ
พี่อ้วนเมื่อกี้เขาน่าจะอันนี้คุยกันใหม่เดี๋ยวค่อยคุยกันพรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่าร
ครับผม ผมว่าเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าผมอยากให้คุยกับเขา
ถเขาเนี่ยมัน 1.7 แล้วอ่ะ
อ่าฮะรอ
เพราะว่าที่นู่นกับที่เนี่ยมันแข็งที่นู่นมันแข็งมากพี่อ้วน
งั้นก็รอคุยกับพี่ดำแล้วครับ
ค่อย ลุงค่อยไปคุยกับเขาพรุ่งนี้แล้วกันนะ
โอเคครับผมโอเคครับ
ลุง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมบอกพี่ดำให้
ได้ยินกูไหมเนี่ยลุง
นะว่าไง
มึงได้ยินกูไหมไอสัตว์เดี๋ยวมาแทงแม่งไอ้เหี้ยอยาก ไอ้เหี้ยวันนี้อยู่มีอยู่ด้วยไอสัตว์
เออแต่แล้วทีเนี้ย ไม่แต่เราคนที่เขาซื้อมาก่อนหน้านั้นน่ะคือเขาก็ไม่รู้ป้าว่ามันแรงแล้วเขาเอามาแต่ง
ไอ้โฮปไปนอนโรงพยาบาลไปจังเมื่อกี้เพิ่งจะเพก
แล้วมันแรงอะไรเงี้ย ถ้าแบบไป nerf อะมันจะ
โรง
โหคน
เหมือนตอนสาม
พยาบาลชื่ออะไร
ดูมาจากไหนวะเนี่ย
สองป่ะอะไรเงี้ย
เย็ดแค่สวัสดีครับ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 สวัสดีคนดูทุกท่านนะฮะเย็ดแค่คนดูมาจากไหนวะเนี่ย
เออ แต่มันเลี้ยวไม่ได้เลยนี่พี่แชท แต่มันแบบ
ทะเลาะกันเสร็จแล้วไปเอารถที่โรงพยาบาลนะ
สวัสดีครับ
จะเคลียร์กันเสร็จแล้วไปเอารถที่โรงพยาบาล
แต่มันเลี้ยวไม่ได้ หนูเห็นคันบางคันมันเลี้ยวไม่ได้นี่
เป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้น
เห็นโอ้ยเฮ้ย เอา เอากดอะไรไม่ได้เลย
นั่นแน
เอา
่ ทรงวิ่งจะมาหาเรื่องกันนะทรงวิ่งจะมาหาเรื่องกันนะบอกให้ ทรงวิ่งจะมาหาเรื่องกันนะ ว่าต้องสะกิดติดสักทีละมั้ง
ไอ้เฮียกูโดนแทง
สะกิดต้องติดสักทีแหละบอกให้จริง ไปที่เบิกรถก็ไม่มี
ลุง
นะ
ฮัลโหลครับ
ครับว่า
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
โนครับไม่มี
อ๋อโอเคครับ
ไอ้เฮียกูโดนแทงเดี๋ยว เอ้ยช่วยหาคนหน่อยโดนแทงครับ
ว่า
พี่โตหนูโดนแทงแล้วหมูพี่หนูโดนแทงแล้วหมูแล้วหมู
โอเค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 
ด่วนด่วน
คือเรามาที่นี่อ่ะ เราต้อง ห้ามทำให้ เป็นมิตรกับคนเยอะ get feel ปะ เรียกหนุ่มมาเรียกหนุ่มไม่ได้เรียกลุงคนดูหูหรืออะไรเนี่ยโอ้โถเอ้ย
โหแล้วคันพาเหลี่ยแม่งอย่างเร็วไอ้เหี้ย
แล้วทำไมเขาต้องเอา ID ปิดหลอดเลือดด้วย ID ปิดหลอดเลือด มันก็ไม่ได้ปิดนะคือหลอดเลือดมันอยู่ทางซ้ายอ่ะสีเขียวๆ
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ พาเหลี่ยแม่งเร็วอ่ะ
พี่ลองสลิป
มองฉันโดนแทงแถวเล้าหมูฉันโดนแทงแถวเล้าหมู
มันจะชื่ออะไร
มันอยู่บนเขามันอยู่บนเขามันใส่รถพาเหลี่ยพาเหลี่ยสีดำใส่เสื้อส้มสองคน
พาเลียสีดำเสื้อส้มสองคน
พาเหลี่ยสีดำ
ดำ
ไอ้เหี้ยแล้วหนูแคปทะเบียน มองอย่าวางเด้ออย่าวางเด้อ
ตามอยู่ปะเจอปะ
ตามอยู่บนเขาว่าแต่หาไม่เจออะ
เอาไม่เจอแล้วใช่ปะ ไม่ยิงยาวแหละ ตัวหายไปตัวหน่อยนะพี่เอาน้องมือให้หมด
โทรแล้วโทรหาพี่สิงโตบอกแล้วอะ
เขาใกล้ๆจบปูนใช่ปะใกล้หมูใช่ปะ
ใช่ไอ้ตรงเล้าหมูจกปูนอะ
ส้มจะส้ม ครับพี่เมื่อกี้รีบตามอยู่แต่ตามไม่ทัน
เดี๋ยวไปดักร้านเสื้อผ้าก่อน
ทุกร้านเลยเอาทุกร้านเลยทุกร้านเลยทุกร้าน
เดี๋ยวนี้ไปดูร้านนอกเมืองอะ
พอหาคนที่แบบ ไม่เอกอะไรเงี้ยให้หมดเลยครับว่ากระจายงานเลยแบบให้ดักร้านให้หน่อย
ได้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 แล้วเขาไม่มีเบอร์ไม้เอกว่ะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยววางแป๊บเดี๋ยวผมกระจายให้มังกรฟ้าช่วยด้วย
โอเค กำลังดูคลิปเพลินๆขอร้องน้องโอ๊ย มีแต่เรื่องแต่ราว แต่พาเลียแม่งแรงไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ยหัวเขียวเนี่ยสตอรี่ปะนี่ หรือว่าเป็นนลินวะ เจ๊เจ๊ เจ๊เห็นพาเดียสีดำปะ
ว่า
มันแทงหนูแถวเนี้ยเจ๊
ไม่เห็นน่ะ
เจ๊เอากองหนูไปเลยเด้อข้างหน้า
ไม่เห็นเลย โอเค
คันนี้ปะเนี่ยแคปไปก่อนดี อะไรวะ ขอจอดดูรูป F12 แป๊บ ฉันโดนแทงอีกแล้วฉันเหนื่อยว่ะเฮ้ยเดือนนี้ดวงซวยกูปะนี่ แม่งไม่เก็บไว้เล่นเดือนอื่นมั้งหรือไง เออแต่เขาไม่ได้พูดอ่ะ แม่งไม่พูดอีกแล้วอ่ะ แต่สาธุปะวะ บอสสาธุกับพี่เผามาแกล้งหนูปะวะแชท เดี๋ยวขอดูเช็คแป๊บ ขอ F12 รูป F12 แป๊บ ฉัน F ไปเยอะมาก ใช่ใช่ ใช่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 อยู่ตู้อยู่ตู้สีคล้ายๆกันเลยใช่ปะ เมื่อกี้หนูทำอะไรไม่ได้เลยพี่แชทหนูเดินก็ไม่ได้ ไอ้ตะเกียเนี้ย หนูเดินก็ไม่ได้เว้ย ไม่รู้ว่าใช่พวกนรินทร์กับโฮมอะไรนั่นหรือเปล่าวะ มันบักอะพี่แชท มันหนูไม่ได้โรคหนูไม่ได้โรค มันเดินไม่ได้มันอะไรไม่ได้เลย โอ๊ยขอร้อง เก็บไว้เล่นมันอื่นเดือนหน้าบ้างได้ไหมล่ะ กะไม่เล่นกันได้มั้งเดือนหน้าเนี่ย เขาแทงหนูเลยเขาแทงหนูเลย ไปไหนแดะ เนี่ยคันเนี้ยใช่ไหมขอดูรูป F12 แป๊บ เนี่ยคันนี้มั้งหนูขอดูรูปแป๊บ ขอดูรูปแป๊บ
อันนี้พวก MC อะค่ะเนี่ย ส่งรูปมาเลยดิลิฟ
กำลังหาอยู่แป๊บนึง ไม่ใช่คันหน้าไม่ใช่พารีอ่ะนี่
แล้วป้าเองไปไหนแล้ว ป้ากับมาไปไหน
ไปแล้วเอาไปแล้วมวย
ไม่มองคือก่อนหน้านี้ก่อนที่ฉันจะโดนแทงอ่ะเนี่ยนารินกับโฮมอ่ะก็มาเช็คที่จุดปูนแล้วสักพักหนึ่งฉันก็โดนจ้วงเลย
เอ้ย น้องบอลผิดดีอะไรนะ
อ๋อ
อันไม่ดีหรอ
เออ โอ๊ยชอบฉันทำไม
หาคนไปด้วย หาคนไปด้วยอย่าลืมไปกับพี่โตก็ได้นะ
ได้
ไอ้หลำไปไหนไอ้หลำไปไหน
เดี๋ยวลำมามั้ง
อืม
เนี่ยมาแล้วนี่
อืม
ฮัลโหลเธออยู่ไหนอ่ะ
อยู่สยาม
เออเดี๋ยวเขาไปรับ เอ้ยเอ้ย รอแป๊บหนูซ่อมรถแป๊บ
โอเครอสยามนะ
โอ้ my god มัน timing ดีอีกแล้วอะ
ดี
เออจบปูนปุ๊บมาปั๊บเฮียดีมันโง่ไอ้ควายไม่อนิเมะ
รอรูปมาหน่อยครับ
เดี๋ยวหารูปแป๊บ แคปไปเยอะมากแป๊บนึง โอ้คอมค้างอะ มองไปไหนฉันซ่อมรถอยู่ เดี๋ยวไปรับกระหล่ำแป๊บ เออมันมาเวลาทุ่มหนึ่งอีกแล้วอ่ะพี่แชทอีดอกกูขอเรียกว่าโจรทุ่มหนึ่งแล้วกันโจรหนึ่งทุ่ม ขอเรียกว่าโจรหนึ่งทุ่มแล้วกัน โอ๊ยไม่ได้ทำงานอีกแล้วอีพวกเหี้ยเนี่ย